Big Motor Sale Big Motor Sale.
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
วันนี้อยู่กับ่ผมน้ำมนต์นะครับ แล้วก็จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในงาน Big Motor Sale 2022 นะคะแต่ว่าตอนนี้พี่น้ำมนต์ขา
ครับ
เราอยู่กันที่บูธของ NISSAN ค่ะ และในปีนี้นะคะ NISSAN เนี่ยมีรถยนต์รุ่นใหม่นะคะ ที่มาโชว์กันในงานของเราด้วยค่ะพี่น้ำมนต์
ใช่ครับ คันนี้ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็น NISSAN Kicks e-Power ที่เป็นชุดแต่ง All Tech ครับ ซึ่งก็คือญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้านเราก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ และทาง
ค่ะ
NISSAN ประเทศไทยมีการปรับตัวรถใหม่ด้วยการปรับเพิ่มออปชันปรับเพิ่มแบตเตอรี่ ปรับเพิ่มกำลังรถ แล้วก็ลดราคาให้ถูกลงด้วยทำให้เป็นเจ้าข้องกันได้ง่ายขึ้นครับ
โอ โอ้อันนี้ถูกใจแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะใครที่กำลังมองหานะคะ รถยนต์ค่ะที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าขับสนุกมากๆแล้วดีไซน์ใหม่ค่ะ
ใช่ครับ
ดีไซน์สวยแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ด้านนอกที่เป็นแบบถอดแบบมาจากญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ ก็คงถูกอกถูกใจเนาะ ใครที่เป็นแฟนของ
ใช่ครับ
NISSAN นะคะ ก็สามารถมาชมได้ภายในงานของเราค่ะ
ครับก็คือตัวรถเนี่ยจะเป็นชุดแต่งที่เป็น All Tech นะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวเป็น Signature Light แล้วก็ตัดด้วยกระจังหน้าแบบดำเงาแล้วก็จะมีชุดสปอยเลอร์ล่างที่เป็นแบบสีเงินนะครับแล้วก็รับกับล้อครับล้อที่เป็นแบบว่าขอบ
ค่ะ
17 นะครับ
โอ้โฮนะคะก็คือได้ขอบ 17 มา ก็คือใครที่ชอบแบบว่าการแต่งรถอยู่แล้วเนี่ยขอบ 17 นี้ก็ต้องถูกใจด้วย แล้วก็ที่สำคัญค่ะในงานนี้เนี่ยเขาบอกว่าในเรื่องของการรับประกันเนี่ยดีมาก เพราะว่ารุ่นนี้นะคะ NISSAN Kicks e-Power ค่ะเขารับประกันตัวแบตเตอรี่พี่น้ำมนต์ขา
ใช่ครับ
แบตเตอรี่เนี่ยนานถึง 10 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยค่ะ
ก็อุ่นใจในการขับเคลื่อนเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่องยนต์นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ 1.2 ลิตร 3 สูบแต่ ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันแต่เป็นขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าก็คือใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เราเติมน้ำมันแต่มันจะเป็นการปรับแปลงเป็นระบบไฟฟ้านะครับเป็นมอเตอร์แล้วก็เก็บที่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแล้วก็ขับเคลื่อนออกมาเป็นกำลังไฟฟ้า
ค่ะ
100%ก็คือจะมีกำลังแรงม้าอยู่ที่ 136 แรงม้าแรงบิดเนี่ย280 นิวตันเมตรซึ่งก็เทียบเท่าเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบเลยทีเดียว
โอ้โฮก็คือเครื่องแรงขับสนุกแน่นอนค่ะแล้วก็นอกเหนือจากการรับประกันตัวแบตเนี่ย10
ใช่ครับ
ปีแล้วเนี่ยเขายังรับประกันนะคะในเรื่องของระบบ e-Power ค่ะให้นานถึง 5 ปีหรือว่า 100,000 โลเลยค่ะพี่น้ำมนต์แล้วก็รับประกันตัวเครื่องต่างๆเนี่ยก็นาน
ใช่ครับ
5 ปีหรือว่า 150,000 โลก็คือจัดเต็มในเรื่องของการรับประกันเลยค่ะ
ครับแล้วก็อุ่นใจในการขับเคลื่อนนะครับเพราะว่าคันเนี้ยขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100%แต่ก็คือเราก็สามารถไปได้ทุกที่โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าถ้าขับรถไฟฟ้า 100%จะมีสถานีชาร์จหรือเปล่าชาร์จไฟได้ไหมเพราะเนี่ยก็คือเติมน้ำมันแต่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100%ก็คือสามารถไปได้ทั่วไทยเลยครับ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นระบบเครื่องยนต์แบบใหม่ของ NISSAN Kicks e-Power นั่นเองค่ะคือเขาจะจุดสตาร์ทด้วยน้ำมัน
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนมาเป็นระบบของการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า นะคะดีไซน์ด้านนอกสวยขนาดนี้แล้วเชื่อว่าหลายๆท่านคงอยากจะชมด้านในค่ะพี่น้ำมนต์ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราเปิดให้ทุกท่านได้ชมกันเลยนี่โอ้โฮภายในค่ะพี่น้ำมนต์
ครับ
มันเป็นการตัดนะคะเดินเส้นนะคะแบบเส้นด้ายด้วยแบบสี two tone สีดำตัดกับน้ำเงินดีไซน์สวยมากๆเลยค่ะ
ครับภายในก็คือจะเป็นภายในที่เป็นแบบว่าเฉพาะพิเศษสำหรับรุ่น Autech อะนะครับก็คือจะตัดเย็บด้วยด้ายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีเป็นเทคโนโลยีต่างๆที่ทาง NISSAN เนี่ยได้จัดเต็มมานะครับอย่างเช่นตัวพวงมาลัยพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ D shape เป็น3ก้านแบบท้ายตัดอะนะครับแล้วก็จะมี multifunction ต่างๆแล้วก็ชุดคันเกียร์สวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะมองเผินๆเนี่ยไม่เหมือนเกียร์เลยนะคะพี่น้ำมนต์ขา
อาครับ
นะคะออกแบบมาให้ดูล้ำแล้วก็ไฮเทคมากๆค่ะ
ก็จะเป็นเหมือนเกียร์ Electric Shift อะนะครับก็คือจะเป็นเหมือนเกียร์ที่เป็นเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เหมือนกดปุ่มเพื่อช่วยในการขับเคลื่อนได้ง่ายขึ้นใช้งานได้ดีแล้วก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็น e-pedal ก็คือระบบนี้จะช่วยในการขับก็คือเมื่อเราขับเหมือนเราเหยียบคันเร่ง
ค่ะ
เท้าเดียวก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าไม่จำเป็นจะต้องเหยียบเบรกเพราะบางครั้งเนี่ยเราผ่อนคันเร่งรถมันก็จะช่วยหน่วงเข้าแบตเตอรี่ให้ก็แทบจะเป็นเหมือน Engine Brake เราแทบไม่ต้องเหยียบเบรกเพราะรถมันจะช่วยชะลอความเร็วแล้วก็เปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานแบตเตอรี่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยครับ
โอ้โฮเหมาะกับยุคนี้เลยนะคะ ใครที่บอกว่าดูแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะมาชมตัวจริงนะคะเชิญได้ที่บูธของ NISSAN ค่ะแล้วพูดถึงในเรื่องของราคาบ้างค่ะน้ำมนต์คันนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าโอ้โฮเป็นรถในฝันเลยเพราะว่า
ครับผม อืม
1ประหยัดน้ำมัน 2เลยดีไซน์สวยแบบ
ครับ
ถอดแบบญี่ปุ่นมาเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะราคาภายในงานของเรายังไงบ้างคะพี่น้ำมนต์
อืม ครับก็คือจากเดิมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย Kicks e-Power ราคาล้านกว่า
โอ
ตัวนี้ก็คือตัวนี้มีการปรับอย่างที่บอกก็คือเครื่องแรงขึ้นนะครับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังมากขึ้นราคาถูกลงครับเหลือ949,000บาทในรุ่น Autech
้ โอ้โฮราคาไม่ถึงล้านนะเป็นเจ้าของกับ
ใช่ครับ
NISSAN Kicks e-Power ได้แล้ว และก็ในเรื่องของภายในแคมเปญของงานของเราค่ะเขามีดอกเบี้ยแบบเบาๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับผม อืม
เริ่มต้นที่ 1.99% แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น1อีกด้วยค่ะ
ครับก็แวะเวียนมาที่ตัวนี้ได้เลยเพราะว่าถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันแล้วก็ให้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า100%เต็มเลยครับ
นอกเหนือจากนี้นะคะเรามีในส่วนของ NISSAN Kicks e-Power ที่บูธของ NISSAN มาฝากกันแล้วใครที่อยากจะได้รถแบบซีดานคันเล็กๆเอาไว้ขับแบบในเมืองแบบสะดวกๆค่ะ
อืม
NISSAN เขายังมีอีกหนึ่งรุ่นใช่ไหมคะพี่น้ำมนต์คะ
ครับผม มันเป็นรุ่น Limited ด้วยนะครับก็คือจำกัดการผลิตแค่300คันแล้วก็คือเปิดโชว์ครั้งแรกในงาน Big Motor Sale ด้วยครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะจะบอกว่าในงานนี้นะคะพี่น้ำมนต์ขา คนที่ให้ความสนใจทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยนะคะในแบรนด์ของ
ครับ
NISSAN ค่อนข้างที่จะเยอะ โดยเฉพาะใครที่เคยขับ
อืม
NISSAN อยู่แล้ว
อืม
นะคะ ต้องสนใจแล้วก็ถูกอกถูกใจสำหรับรุ่นใหม่แน่นอนนั่นก็คือ NISSAN Almera นะคะ ตัวนี้เป็น
ครับ
Sportech X ด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นรุ่นที่แบบว่าพิเศษ Sportech ชุดแต่งทั้งหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มความพิเศษ limited ไปด้วย Sportech X ก็คือจำกัดแค่ 300 คันเท่านั้นในไทยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะตกแต่งในลักษณะแบบ two-tone
ค่ะ
นี่จะเป็นสีขาวนะ แล้วด้านบนจะเป็นหลังคาดำนะครับ
ว้าว
เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยชุดแต่งที่เป็น Sportech รอบคันนะครับ เน้นความสวยงามแล้วก็สปอร์ตเพิ่มมากขึ้นครับ
นะคะก็ด้านในนะคะ อยากจะบอกว่าเบาะของเขาเนี่ยเขาแบบว่ามีการปักคำว่า Sportech X นะ
อืม
แล้วก็เบาะเนี่ยออกแบบด้วยการโอบรับนะคะ คนขับเนี่ยนะคะมาในรูปแบบของสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วย และสำหรับคันนี้นอกจากโฉมภายนอกที่เขาแบบแต่งมาเต็มแบบนี้แล้ว
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่น้ำมนต์
ก็จะมีเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ ก็คือจะเป็นล้ออลลอยขนาด 16 นิ้วนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง 205 55 ขอบ 16 ครับ กระจกข้างก็จะเป็นกระจกข้างที่เป็นแบบว่าสีดำรับกับตัวครึ่งบนที่เป็น two-tone นะครับ
ค่ะ
เน้นความสวยงามพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเสริมด้วยอุปกรณ์ NISSAN ที่เป็นเน้นในเรื่องของความปลอดภัยแบบรอบคันนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นสปอร์ตที่ขับสนุกแต่ประหยัดน้ำมันด้วยครับ
อืมนะคะเห็นแบบนี้แล้วภายนอกก็คือดูสปอร์ตดูน่าขับมากยิ่งขึ้นอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมภายในก่อนค่ะอย่างที่จริงๆบอกไปนะคะว่าภายในของเขาเนี่ยเขาออกแบบเบาะมาใหม่นะคะให้แบบว่าโอบรับนะคะสัดส่วนในเรื่องของการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็มีการปักคำว่า
อืม
Sportech X ด้วยซึ่งเป็นเฉพาะรุ่นนี้
ครับ ใช่ก็หลักหลักๆก็จะมีตัวเบาะนะครับที่เป็นเบาะ
นะคะ
Sportech X ปักแบบ Sportech X นะครับก็มีพรมนะครับที่เป็นพรมแบบปูพื้นนะครับแล้วก็ตัว scuff plate ชายบันไดที่เป็นตัว Sportech ก็คือบ่งบอกความเป็น Limited เฉพาะอะนะครับ แล้ว
เห็นบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีจำนวนแบบว่าจำกัดที่ขายด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เพียงแค่300 คันเท่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของนะคะกับ
300 คัน ใช่ครับ
NISSAN Almera Sportech X คันนี้ที่มีแบบ Limited จริงๆนะคะมาชมได้ภายในงานของ Big Motor Sale 2022 ค่ะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าสำหรับแคมเปญนี้นะคะคันนี้เนี่ยเขาก็มีแคมเปญพิเศษมาฝากเช่นเดียวกันดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ครับผม
1.59% ค่ะคือผ่อนเดือนนึงเนี่ยไม่ถึง 7,000 บาท
ใช่ครับก็สบายๆสบายกระเป๋า
6,000 ต้นๆใช่นะคะเหมาะสำหรับใครที่กำลังอยากได้นะคะรถที่แบบราคาเอื้อมถึงได้ขับในเมืองก็ได้ขับต่างจังหวัดก็ได้ขับสนุกด้วย
อืม ใช่ เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น
นะคะ
1.0 ลิตรเทอร์โบอะนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์แค่ 1,000 ซีซี เครื่องยนต์ขนาดเล็ก แต่เพิ่มกำลังขับสนุกด้วยเทอร์โบทำให้ตัวรถเนี่ยขับสนุกสนาน เพราะมีกำลังแรงม้า 100 แรงม้าเลยนะครับ เหยียบสบายก็คือไม่กินน้ำมันมากเพราะเครื่องเล็กแค่ 1,000 ซีซีเท่านั้นเอง แต่ก็ให้กำลังสูงเหมือนเครื่องใหญ่เลยทีเดียวประหยัดน้ำมันด้วย อันนี้น่าสนใจมากเทคโนโลยีดีของ NISSAN ครับ
ค่ะแล้วก็ในเรื่องของราคาค่ะสำหรับรุ่นนี้ NISSAN Almera ราคายังไงบ้างคะพี่น้ำมนต์
ก็ราคาจะมีการปรับเพิ่มนะครับนิดหนึ่งครับก็คือจะมีการเพิ่มตั้งแต่500,000กว่าๆจนถึง600,000กลางๆนะครับก็คือจะเป็นรถรุ่นที่เน้นในเรื่องของการจับ เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีโปรโมชั่นที่เพิ่มมากขึ้น ตรงนี้อยากให้เข้ามาที่งาน Big Motor Sale ครับ เพราะว่าจะมีการโปรโมชั่น แล้วก็ในเรื่องของดาวน์น้อย ดอกเบี้ยถูก แล้วก็ผ่อนนานมากขึ้น พร้อมการรับประกันตัวรถไปมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะ
ก็เรียนเชิญที่งาน Big Motor Sale ที่บูธของ NISSAN ได้ครับ
ใช่ค่ะ ใครสนใจนะคะ อย่าลืมแวะเวียนมานะคะ งานเราจัดกันถึงวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะคะ ก็แวะมาได้ที่บูธของ NISSAN ค่ะ สนใจรุ่นไหนเนี่ยก็สอบถามกันได้เลย เพราะว่าแคมเปญดีมากจริงๆ อยากจะออกรถครบจบในงานเดียวกับ Big Motor Sale 2022 ค่ะสำหรับนะคะในคลิปนี้พี่น้ำมนต์แล้วก็จริงๆเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าคลิปหน้าก็ต้องห้ามพลาดค่ะเพราะว่าเรายังมีอีกหลายแบรนด์ที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
แล้วก็อีกหลายรุ่นที่เปิดตัวใหม่ในงานของเราค่ะ
ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครั่บ